สวัสดีครับผมโจนะครับ มีคนสอบถามมีลูกค้าสอบถามมานะฮะเกี่ยวกับราคาค่าเช่าที่นะฮะค่าเช่าที่นะครับค่าเช่าที่ตลาดผมนะครับ ล็อกหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด3เมตรนะครับ3เมตรนะฮะ3เมตรเมตรละ20 บาทนะฮะซึ่งเป็นราคาปกตินะครับแต่ถ้าเป็นราคาไม่ปกติก็จะมีร้านหมูร้านเนื้ออย่างนี้นะฮะก็จะเป็นล็อกละ100นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นล็อกละ60 บาทก็จะมีค่าไฟนะครับค่าไฟซึ่งมันก็จะมีอยู่2ระบบ ระบบแรกคือระบบ รายเดือนนะครับรายเดือนระบบที่2คือระบบรายวันนะฮะรายวันก็คือขาจรซึ่งผมจะปรับราคาขึ้นถ้าเป็นขาจรเนี่ยถ้าไม่มีล็อกประจำเนี่ยก็คือจะล็อกละ100นะฮะ คือโดยพื้นฐานเลยนะก็คือล็อกละ100แต่ถ้าเป็น ล็อกประจำนะครับระบบรายเดือนก็จะล็อกละ60 บาทนะฮะยกเว้นเนื้อหมูปลาอย่างนี้นะครับก็จะปรับเป็น ล็อกละ100 บาทนะครับซึ่งก็จะดูความเหมาะสมอีกทีนึงนะครับแล้วก็ค่าไฟเนี่ยนะฮะจะเป็นเหมาจ่ายรายเดือนนะครับถ้าเป็นล็อกรายเดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ ล็อกละ50 บาทนะฮะรายเดือนทั้งเดือนนะฮะ ก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งช่วงนี้นะฮะค่าไฟขึ้นปรับขึ้นสูงมากนะฮะเพราะว่าอากาศร้อนนะครับอากาศค่อนข้างร้อน หลายท่านก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าช่วง เนี่ยนะครับยาวไปจนถึง เดือนเมษาพฤษภานะฮะอากาศร้อนนะกว่าจะเข้าฝนกว่าจะอะไร อย่างหน้าฝนเนี่ยก็ยังอากาศร้อนอยู่นะครับก็ช่วงนี้ก็39-40 องศานะฮะค่าไฟนี่พุ่งเลยนะครับขึ้นมาเยอะเป็นเท่าตัวนะเกือบ คือจาก100ขึ้นมาเป็น160 170อย่างเงี้ยนะฮะเปอร์เซ็นต์นะครับเฉลี่ยแล้วขึ้นมาประมาณ 40% 30-40% นะครับจากค่าไฟปกตินะแต่ละที่นะซึ่งแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีอัตราการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะครับทีนี้ถามว่าเวลา การจัดเก็บ คำว่าล็อกประจำนะครับเก็บค่าหน้าแปลงล็อกประจำเนี่ยนะฮะก็จะมี ลุงอ้วนบางทีลุงอ้วนไปเก็บนะครับ ก็คือล็อกนึงเนี่ยมันมี3เมตรครับล็อกประจำนี่ก็คือเราซื้อครั้งเดียวนะซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้สิทธิ์ล็อกประจำได้ตลอดเลยตลอดชีวิตเลยจน ไม่ผิดเงื่อนไขตลาดออกไปเนี่ยฮะ ก็จะต้องมานับหนึ่งใหม่นะครับหรือไม่ลาไม่บอกเนี่ยนะครับอย่างเช่นใครหายไปเงียบไปเลยนะฮะไม่จ่ายค่าที่ไม่แจ้งไม่บอกไม่ลาเนี่ยนะครับซึ่งมันก็ลาได้หมดลาได้ที่ผม คุณจี๊ดคุณโจ้ลุงอ้วนครับคุณต้อมเนี่ยลาได้หมดเลยนะครับแจ้งได้แจ้งข่าวได้ติดภารกิจอะไรก็สามารถแจ้งได้นะครับซึ่งมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้สื่อสารกันนะครับคือทุกคนเนี่ยจะต้องมีการแจ้งข่าวสารด้วยว่ามีการลานะครับไม่ใช่ว่าหายเงียบไปนะถ้าอย่างนั้นลำบากนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเช็คล็อกได้เลยหรือถ้าจะลา หลายๆวันนะครับลาหลายๆวันเป็นเดือนหรือว่าเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยก็ต้องแจ้งนะครับเราก็ต้องชำระค่าเช่ารายเดือนนะครับรายเดือนช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนั้นๆนะฮะหรือถ้าไม่สะดวกนะครับก็ให้แจ้งมานะครับโทรแจ้งนัดว่าจะชำระวันไหนอะไรยังไงครับจ่ายอะไรแจ้งได้หมดนะฮะจะเป็นลุงอ้วนก็ดี คุณจี๊ดคุณโจ้แจ้งได้หมดเลยนะครับหรือจะติดต่อทางผมทางเพจนะครับก็ได้หมดเลยนะครับ แต่ที่ว่าเพื่อความสะดวกและสบายใจของทุกท่านนะครับพยายามอย่าให้เกินสัปดาห์แรกของแต่ละเดือนนะครับแล้วก็เวลาชำระเงินนะครับถ้าเป็น พี่ชายน้องชายหรือพี่สาวผมเนี่ยเขาจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับจะมีคนออกใบเสร็จได้อยู่ทั้งหมด3คนนะครับ3คนก็มีผมนะครับมีคุณโจ้คุณจิ๊ดนะครับที่สามารถที่จะออกใบเสร็จให้ได้แต่ยังรู้ว่านี่ออกไม่ได้แต่ว่าเราลุงอ้วนคุณต้อมนี่ออกใบเสร็จไม่ได้แต่ว่าเราชำระได้นะครับแล้วก็ค่อยมาขอใบเสร็จที่ผมอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวลุงอ้วนก็จะมาแจ้งอีกทีว่าเป็นของใครอะไรไงร้านไหนนะครับซึ่งตอนนี้มันมีการซื้อล็อกเยอะการซื้อล็อกซื้อหน้าแปลงเนี่ยก็คือเม็ดละ500นะครับเป็น500 500ได้ทั้งปีนะ ได้ตลอดปีตลอดชีวิตนะครับถ้าไม่ผิดเงื่อนไขไม่หลุดออกไปก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะฮะ ทีนี้ ล็อกหนึ่งมันก็มี3เม็ดก็จะตกอยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,500 แล้วถามว่าแต่ละปีเสียอะไรไหมก็จะเป็นเสียเงินบำรุงตลาดนะครับบำรุงตลาดนี่เม็ดละ50 บาทปีนึงก็150นะครับถ้าได้ล็อกประจำไปแล้วก็แค่ปีละ150นะฮะก็คือ 1,500 เนี่ยซื้อครั้งเดียว นะครับบางคนก็ว่ามันแพงนะ 1,500 ก็ว่าแพงบางคนก็ว่าถูกนะ 1,500 เนี่ยผมต้องตัดจ่ายให้ คุณดูแลอย่างลุงอ้วนเนี่ยนะฮะ500นะครับ 1,000ก็เข้าสู่ระบบเอามาไว้ ปรับปรุงตลาดบ้างอะไรบ้างเหมือนเงินบำรุงนะฮะแต่จริงๆมันก็ไม่พอหรอกนะครับถ้าเราจะถมดินจะอะไรปรับปรุงแต่ละทีนี่ก็ใช้เงินเยอะนะฮะเก็บมาได้จริงๆมันก็ไม่ส่วนใหญ่ไม่พอนะฮะเราจะต้องเอามาตอนนี้ยังทำเพิ่มทำอะไรไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ทุนคืนนะครับ ก็มันก็จะถัวเฉลี่ยไปแต่ว่ามันก็จะไปช่วย ให้บริหารได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการเช็ค เพราะว่าเคยปล่อยล็อกง่ายๆนะเคยปล่อยล็อกให้ลูกค้าง่ายไปแล้วนะครับบางคนขนาดซื้อนะฮะบางทียังทิ้งแล้วก็หายไปนะครับไม่แจ้งไม่บอกไม่อะไรนะครับจริงมันต้องบอกมันต้องคุยกันนะครับว่าติดปัญหาอะไรแล้วเราก็จะมานั่งคำนวณว่าหลังระหว่าง การปล่อยล็อกขาดแล้วซื้อใหม่กับจ่ายค่าเช่าทิ้งไว้เนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วตัวไหนมันคุ้มค่ากว่ากันเราก็ต้องมานั่งพิจารณาอีกนะครับไม่ใช่ว่าคือผมไม่ได้ปิดกั้นนะ เราจะไปขายตลาดอื่นก็ไปได้นะครับช่วงที่มันเงียบอะไรก็เราจะโดดไปขายตลาดอื่นก็แจ้งไว้ว่าเนี่ยผมจะหายไปช่วงนี้ผมก็จะพิจารณาตามความเหมาะสม ความเหมาะสมก็คือผมก็จะดูว่าเป็นระบบรายเดือนไหมแล้วโซนนั้นเป็นโซนขายอะไรนะครับมันมีการผลัดเปลี่ยนร้านค้าบ่อยไหมนะครับดู คือตลาดทุกตลาดมันจะมีเส้นหลักเส้นรองเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อย่างหลักการของผมบริหารตลาดก็คือผมจะพยายามให้ลูกค้าเนี่ยเดินให้ทั่วนะครับทุกซอยอย่างโคกระทอนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนมีตลาดมีอยู่4ซอยนะครับผมก็ลดลงเหลือ3เพื่อที่ให้ลูกค้าเดินได้ทั่วถึงนะฮะ อย่างนางง่วเนี่ยมันมีอยู่โซน หลังโบสถ์อย่างเงี้ยนะฮะ ลูกค้าไม่เดินผมก็เอา10 บาทย้ายไปไว้เพื่อที่จะดึงลูกค้าเข้าไปนะฮะก็มันก็จะเป็นการกระจาย ร้านค้ากระจายลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็จะอาจจะมีบางท่านสงสัยว่าทำไมของใช้ของใช้อยู่ข้างหน้าของกินอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยนะฮะคือโดยพื้นฐานนะครับถ้าบางตลาดมีแต่ของใช้มันบางทีลูกค้าถ้าเขาไม่มีเป้าหมายที่จะซื้อเราจะมาเดินชมเฉยๆเขาก็ไม่เดินนะฮะสมัยนี้มันเปลี่ยนไปการตลาดมันเปลี่ยนส่วนใหญ่แล้วลูกค้าไปเดินเนี่ยคือไปเดินที่จะ ซื้ออาหารจะเป็นส่วนใหญ่นะครับมันก็เลยเป็นเหตุว่าบางทีเนี่ย นะครับเราจะต้องเอาอาหารเนี่ยมาล่อบางทีเราไปซื้อลูกชิ้นแค่ไม้สองไม้ครับเด็กวัยรุ่นบางทีซื้อลูกชิ้นไม้สองไม้แล้วเดินเข้าไปนะ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นจุดดึงดูดแล้วก็กระจายลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะมีโอกาสได้เจอกับร้านค้าใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วตลาดผมเนี่ยเป็นตลาดที่เปิดนะครับตลาดเปิดรับร้านค้าตลอดนะฮะหน้าใหม่หน้าเก่ารับหมดนะฮะขายของขายอะไรก็ขายได้นะไม่จำเป็นว่าท่านมาขายแล้วท่านจะต้องขายของไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับอันนั้นเป็นทฤษฎีของร้านค้ามากกว่านะครับ ทฤษฎีร้านค้ายังไงก็คือถ้าขายซ้ำจากคนอื่นแล้วเรามาใหม่เราจะอยู่ไม่ได้แต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถแล้วก็ศักยภาพของร้านค้าด้วยนะครับการเรียกลูกค้าและความอึดนะ หลักๆเลยเนี่ยคือขายของนะครับมันต้องเรียกลูกค้าต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะบางร้านนี่ผมเดินไปนี่หน้าปูดนะฮะ คือคนเราอะ ถามว่าคุณขายของถ้าคุณไม่มีเทคนิคการพูดไม่มี หลักการขายอะไรเลยเงี้ยนะฮะนำเสนอสินค้าไม่เป็นจัดร้านก็ไม่สวยนะครับซึ่งทฤษฎีการจัดร้านจัดอะไรให้มันน่าดึงดูดให้ลูกค้าน่าซื้อเนี่ยผมก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะ คือบางร้านเนี่ย ตั้งชื่อร้านก็ไม่มีชื่อร้านก็ไม่มีสินค้าก็ไม่สวยจัดไม่สวยนะครับพอไปดูพ่อค้าก็ไม่ได้หน้าตาแบบไม่ยิ้มแย้มไม่อะไรคือบางคนเอาตรงๆนะบางคนคือหน้าตาขี้เหร่ นะครับผิวพรรณไม่ดีแล้วก็จะไม่ยิ้มอีกไม่พูดอีกไม่คุยลูกค้าอีกไม่เรียกลูกค้ามันเป็นการยากที่โอกาสจะขายได้นะบางทีเนี่ยลูกค้ามาเนี่ยนะครับเขามายืนหน้าร้านเนี่ยเขาไม่กล้าตัดสินใจเราต้องคุยต้องถามลูกค้าว่าเขาจะซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรนะบางทีเนี่ยเขามีสินค้าในใจอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ามีคนตอกย้ำเข้าไปในความคิดแบบนี่นะเขาก็จะซื้อของเรานะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เรามีโอกาสในการขายของมากขึ้นนะ แล้วก็ร้านค้าเนี่ยผมจะรับหมด ขายหมูอย่างเงี้ยหมูมา10-20 ล้านแล้วก็มาสู้กันในตลาดนะครับก็จะมีปรับราคาสู้บ้างปรับสินค้าคุณภาพบ้าง เลือกทำเลบ้างอันนั้นมันก็แล้วแต่บางร้านเขาก็ไม่เลือกเขาอยู่ตรงไหนเขาคิดว่าลูกค้าติดลูกค้ายังไงก็ไปหาเนี่ยก็อยู่ได้นะครับแต่บางร้านก็จะกลัว เรื่องทำเลแล้วก็เรื่องความสะดวกเวลาเข้าตลาดเวลาอะไรนะฮะอันนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่าทุกคนจะต้องเจอปัญหานะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตลาดผมเป็นตลาดเปิดรับร้านค้าไม่อั้นอยู่แล้วเข้ามาแต่ว่าจะอยู่ได้ไม่ได้นะก็ขึ้นอยู่กับการแข่งขันของแต่ละร้านว่าจะมาสู้กันแบบไหนนะครับมาสู้ร้านเก่าได้ไหมนะครับสินค้าคุณเนี่ย รสชาติได้หรือเปล่านะครับสะอาดไหมอย่างเงี้ยนะเป็นการพิจารณาของลูกค้า ซึ่งอัตราการซื้อหน้าแปลงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับล็อกละ 1,500 3 เมตรนะครับเงินบำรุงรายปีเมตรละ50 บาทนะฮะแล้วก็จะเข้าระบบเป็นระบบรายเดือนนะ บางคนสงสัยว่าระบบรายเดือนมันคือยังไงก็วันละ60 บาทนะครับสมมติเดือนนั้นมีอยู่5วันก็6 5 30เดือนละ300 บาทอย่างนี้นะครับต่อวันนะฮะก็คือมันก็จะเป็นราคาประมาณนี้เลยแต่เวลาลูกค้า ชำระเงินใครชำระเงินก็ต้องมีหลักฐานมีใบเสร็จนะครับออกให้นะครับใบเสร็จจะมีเลขที่ใบเสร็จมีวันที่นะฮะไม่สามารถที่จะเอาใบเก่ามาอ้างได้นะครับโดยเฉพาะมีบางร้านที่ไม่ได้จ่ายเงินซื้อหน้าแปลงทีเดียวนะครับก็คือจะผ่อน วันละ500อาทิตย์ละ500อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเก็บใบเสร็จให้ครบแล้วก็ค่อยเอามาเขาเรียกว่าอะไร เอามาเป็นหลักฐานเก็บไว้ยืนยันว่าเราจ่ายเงินแล้วนะครับเพราะว่า ตลาดผมมันมีหลายที่นะฮะมีนางูอย่างนี้ครับ นางูบ้านกลางท่าขาม ร่องบง นะครับอันนี้โซนหล่มสักโซนอำเภอเมืองนะครับหล่มเก่าก็มีเนี่ยกกทรแก่งเซี่ยวศิลาอย่างเงี้ยครับอย่างกกทรนี่ก็มี3วันนะครับแก่งเซี่ยวก็มี3วันนะครับมันก็คือเวลาไปเก็บเนี่ยมันคนเดียวไปเก็บไม่ได้มันบางวันเนี่ยอย่างวันพุธเนี่ยนะฮะจะมี2ที่มีแก่งเซี่ยวกับนาง่ววัดโพกลางนาง่วที่อำเภอเมืองมันจะแยกกัน2ที่เพราะฉะนั้นเวลาเก็บเนี่ย ก็คือ มีคนเก็บ2คนก็มีผมแล้วก็มีพี่สาวอย่างนี้นะครับก็จะแยกกันทำงานแล้วมันเป็นเวลาเดียวในการเก็บนะฮะอย่างร้านค้าที่ชำระระบบรายเดือนเนี่ยนะครับก็ต้องได้ใบเสร็จรายวันก็ต้องได้ใบเสร็จแต่ว่าใบเสร็จรายวันเนี่ยจะไม่มีชื่อแต่ใบเสร็จรายเดือนเนี่ยจะออกเป็นชื่อของลูกค้านะครับชื่อร้านค้าเลยนะฮะว่าเป็นชื่ออะไรชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับมีเบอร์โทรจริงติดต่อได้มีที่อยู่ด้วยนะฮะก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลซึ่งตอนนี้ก็ 400-500 ร้านค้าแล้วนะครับเยอะนะถ้ารวมๆนี่เยอะจริงนะครับเก็บข้อมูลไว้แต่ว่ามันก็จะแยกโซนไปนะครับเพราะว่าอย่างคนที่ไปลงนาง่วนะครับเขตอำเภอเมืองก็ไม่ข้ามมาหล่มเก่ามาก็ส่วนน้อยไม่กี่ร้านนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงนะฮะค่าน้ำมันรถอะไรอย่างนี้นะครับแล้วทุกวันนี้พ่อค้าแม่ค้ามันเยอะ มันมีความคิดของบางท่านบอกว่า มันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นงานง่ายนะครับเป็นงานง่ายเป็นงานที่ มีของมาวางก็ขายได้เลยอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งผมว่ามันเป็นทฤษฎีที่ <laughs> มันไม่ใช่นะค้าขายมันค่อนข้างเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งความยากอย่างหนึ่งนะ ว่าเราทำแล้วเราจะอยู่ได้ไหมขายได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยเราอยากทำตัวนี้เรามันก็จะอยู่ได้มันไม่ใช่นะ คือขายของบางทีบางคนมาก็ขายไม่ได้นะ ที่มาขายทั้งวันขายไม่ได้บางทีผมเห็นเนี่ยพ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่เข้ามาเนี่ยบางทีเราก็สงสารนะฮะ บางทีอย่างตลาด โคกระทอนเนี่ยนะครับมันจะมี ร้านอยู่ประเภทหนึ่งที่เข้ามาแล้วอยู่ไม่ได้นานนะก็คือไก่ทอดนะครับ ร้านไก่ทอดซึ่งร้านไก่ทอดเนี่ยนะฮะมันก็เคย มีร้านเข้ามาหลายร้านแล้วก็เปลี่ยนหน้าไปครับก็ไม่เข้าใจแต่ว่ามันอาจจะเป็นด้วยที่ว่าช่วงนี้น้ำมันแพงน้ำมันพืชก็แพงนะครับนะฮะก็เลยทำให้ร้านค้าอยู่ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ คือคุณต้องมีความพยายามความอดทนกันมาเพราะเราไม่รู้ว่าอันดับแรกเลยนะบางร้านนี่มาแบบ ตั้งร้านเนี่ยนะฮะแค่เมตรเดียวนะเอาไก่มาทอดเมตรเดียวแล้วก็ พยายามไม่ทอดรอให้ลูกค้ามาซื้อก่อนแล้วค่อยทอดเพราะกลัวเสียนะฮะ คือถ้ามันอย่างนั้นมันก็คือก็ถูกนะครับที่เราดูสถานการณ์มันก็มีอย่างร้านซูชินะครับซูชิที่ทำสดๆในตลาดอย่างร้านโอโทโร่ซูชิอย่างเงี้ยนะครับเขาทำสดๆในตลาดเลยนะฮะอันนี้ก็ดีหน่อยโอเคหน่อยตรงที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นสินค้าสดใหม่ แต่ข้อเสียก็คือไอ้จังหวะมาลูกค้ามาเยอะเราก็อาจทำนะฮะ บางร้านเคยมีนะครับมาลงปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ถามอะไรใครเลยนะผัดทอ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 ดเต็มหมดเลยนะ แล้วก็ขายไม่ได้นะครับมานัดเดียวเข็ดเลยนะ คือ โดยพื้นฐานเป็นใครใครก็ตามอย่างเราเนี่ยเคยซื้อสินค้าร้านไหนเขาก็จะซื้อร้านเดิมเขาไม่ค่อยเปลี่ยนร้านนะครับ ไม่มีใคร เปลี่ยนร้านบ่อยๆ ซึ่งมัน <laughs> ผิดวิสัยนะผิดวิสัยของคนค้าขายนะครับคนซื้อไม่ใช่ผิดวิสัยคนค้าขายคนซื้อเนี่ยเขาจะไม่ค่อย เปลี่ยนร้านบ่อยนะฮะเขาก็จะพยายามซื้อร้านเดิมนะครับซื้อสินค้าร้านเดิมซื้อของร้านเดิมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนร้านเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อใจด้วยนะฮะการค้าการขายเนี่ยอันดับแรกมันต้องซื้อใจลูกค้าให้ได้ก่อนนะครับ ซื้อใจลูกค้าให้ได้นะฮะขายร้านค้าขายให้ร้านค้ากันเองให้ได้นะครับอาศัยร้านค้าด้วยการประชาสัมพันธ์ช่วยกันจับกลุ่มกันนะครับคุยกันนะครับ ส่งลูกค้าให้กันนะฮะเพราะเราขายของเนี่ยน้อยที่จะขายเหมือนกันแต่ถ้าขายเหมือนกันของเราหมดเราก็ยังโอกาสที่จะส่งลูกค้าให้ร้านอื่นได้นะฮะต้องคุยต้องพูดต้องเรียกลูกค้านะครับ การคุยกับลูกค้าการเรียกลูกค้าการสอบถามลูกค้าเนี่ยมันจะเป็นหลักการขายง่ายๆเลยนะครับอย่างพี่หนูค้าไก่บ้านที่ผมเอามาร้อยไป การพูดคือคำพูดของเขาเนี่ยจะมีคารมมีอะไรของเขาสามารถหลอกล่อลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็จะเชื่อตามนั้น คือเอาง่ายๆครับ ถ้าเราจำลูกค้าได้กับทุกคนที่มาซื้อของเรานะฮะมันจะสร้างความประทับใจ คือจำไม่ได้ก็ช่างนะฮะบางร้านเนี่ยบอกแม่ซื้อปลาทูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะเป็นทฤษฎี ที่เกินความคาดหมายตรงที่ว่าอ่ะเขาจำเราได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งร้านค้ามันก็จะเป็นร้านเดิมๆลูกค้าก็คนเดิมๆที่มานะฮะแต่อาจจะมีร้านใหม่มาเพิ่มมันก็เกิดการแข่งขัน ถ้าร้านใหม่เขาเก่งเขาเรียกลูกค้าก็สามารถที่จะดึงดูดลูกค้าได้มันก็จะเป็นการฆ่าร้านเก่าไปด้วยนะฮะ อย่าง มีร้านค้าที่เข้ามานะครับเคยมีร้านอาหารเป็นเหมือนข้าวแกงนะข้าวแกงเข้ามา หลายร้านเข้ามาหลังๆมานะครับเมื่อก่อนก็มีหลายร้านอยู่นะครับ ข้าวแกงนี่ถ้าทำใหม่ๆก็โอเค ถ้าไม่เสียก็โอเคนะครับแต่สำคัญรสชาติต้องโอเคนะครับถ้ารสชาติไม่ได้ลูกค้าก็ไม่ติดแต่อย่างของเจยุ้ยนี่เขาขายทางตลาดอยู่แล้วนะฮะ ลูกค้าจะรู้จักเยอะรู้จักนานเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งอันดับหนึ่งเลยคือ พ่อค้าไก่เหนียวเนี่ยนะพี่ลือเรียกผมเรียกเสียบรรลือนะฮะก็เป็นแฟนเจยุ้ยเนี่ยนะครับแกจะเป็นคนคุยกับทุกร้านอยู่แล้วนะ ไปร้านไหนก็ทักก็คุย บางทีให้ถ่ายวิดีโอให้กับห่วงคุยมันกว่าจะเดินกลับมาหาเราบางทีนะครับไปเล่นอยู่นะฮะ แต่มันก็ เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งที่ว่าทำให้มีคนรู้จักแล้วก็เขาสั่งอาหารของเจยุ้ยไปด้วยครับแล้วก็มีลงไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มนี่ผมไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ลงนะครับลงได้แต่ว่าก็คือเวลาเราลงนะฮะ เราลงแบบจะเป็นวิดีโอสักชุดหนึ่งแล้วก็ลงเลยอย่างเงี้ยนะครับภาพก็ภาพเดียวลงเลยแล้วก็อธิบายครั้งเดียวเลยนะเราไม่ให้ส่งแบบหลายๆรูปไล่ๆส่งไปอย่างนี้นะมันเป็นการรบกวนสมาชิกในกลุ่มนะครับคือในส่วนหนึ่งก็คือเราต้องใช้สื่อให้เป็นด้วยครับถ้าใช้เป็นมันจะมีประโยชน์มาก